วันนี้เราจะมาพักที่นี่นะ เรือ พักอยู่ในเรือบรรยากาศดีมาก Welcome.
Welcome.
มาเลือกถาด แต่เขาอยากให้ฉันเอาถาดอัน
สวยมาก นี่เบาๆ เลย
Carpet design, especially for you.
Carpet design. But this looks bigger. I think it's bigger than
This is bigger.
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอน เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอน โอ้ นี่ไม่ใช่ <laughs> ห้องนอนมา อันนั้นแน่ๆ เชิญเลย ห้องนอนที่หนึ่ง โอ้ สบาย เรามีห้องนอนสองห้อง มาเลย เชิญ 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 อลังการมาก นี่ ห้องนอนเจ้าหญิง <laughs> โอ้ สบายจริงๆ เลย ไปดูห้องน้ำไหม ห้องน้ำก็โอเคเลย เชิญ ห้องน้ำโอเค
Okay.
เหนื่อยแล้ว นอน sleeping ฮัลโหล โอ้ สบายสบาย